สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ใครๆก็เข้าครัวและผมเชฟโป้งวันนี้นะครับมาพร้อมกับเมนูทาร์ตไข่สูตร original นะครับเราเคยให้ดูสูตรเร่งรีบไปแล้วนะครับวันนี้เป็นสูตร original ที่ใช้แป้ง puff pastry นะครับบางกรอบนุ่มอร่อยนะครับมาพร้อมกับ filling ทาร์ตไข่ ส่วนผสมมีตามนี้เลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับอย่างแรกผมมีแผ่นแป้ง puff pastry นะครับหรือว่าแป้งชั้นนะครับมันสารพัดชื่อเรียกนะครับแป้งได้เห็นบางๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมถ้าเอาไปอบแล้วอ่ะมันจะพองฟูขึ้นมานะครับต้องเอาอะไรทับมันไว้นะครับผมมีครีมนะครับ เป็น วิปปิ้งครีมนะครับผมใช้200มิลลิลิตรนะครับอันนี้คือ เจ้าวานิลา extract นะครับน้ำตาล นะครับในสูตรนี้เราจะใช้น้ำตาล70 กรัมนะครับพร้อมกับไข่อีก3ฟองแค่นี้เองคุณผู้ชมง่ายๆเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมีโบผสมนะครับผมจะลงไข่ก่อน3ฟอง ลงไปเลยตีให้มันพอแหลกๆนะครับ ผมมี น้ำตาล ที่กำลังจะลงนะครับ ตวงง่ายๆครับ ประมาณ4ช้อนโต๊ะ โดยประมาณ นะครับ โอเค ตีให้เข้ากันนะครับคุณผู้ชมผมจะบอกว่าผมแนะนำนะใส่เกลือตัดลงไป1หยิบมือ หรือ2ก็ได้แล้วแต่นะครับหลังจากนั้นผมลงครีม heavy cream ตามลงไปเลย vanilla extract ปุ๊บ ทีนี้แหละคุณเอ้ยหอม โอเคครับ filling เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพักเอาไว้ก่อนแล้วเรามาเตรียมแป้งตัวทาร์ตกันคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมครับผมจะใช้ริงโมนี้นะครับตัดให้มันเป็นรูปกลมๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปลงในพิมพ์ของเรากันนะครับคุณผู้ชมก็นี่ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน อย่างนี้ฮะ ตัดให้มันเป็นกลมๆขนาดนี้ทีนี้ นี่คือพิมพ์ สำหรับมัฟฟินหรือว่าคัพเค้กก็แล้วแต่นะครับที่ผมทาเนยเอาไว้แล้วนะครับเราจะกดลงไปคล้ายๆกับชิ้นนี้ที่เห็นนะครับแล้วก็ เอาลงไปเลย ให้มันลักษณะเป็นถ้วย นะครับคุณผู้ชม แนะนำว่าให้เอาเศษ trimming ตัวมันเองที่เหลือกด จะได้ไม่ติดมือเรานะครับ กดให้มันก้น มันลงไปชิดสนิทกันทีนี้ขั้นตอนสำคัญต่อไปคือคุณผู้ชมต้องเอาส้อม นะครับจิ้ม ก้นมัน นะครับเพื่ออะไร เราต้องจิ้มครับเพราะไม่งั้นเวลาเราอบเนี่ยมันจะฟูขึ้นมาเยอะจนเกินไปแล้วอันนี้คือเราไม่ต้องการให้มันฟูมากนักนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคคุณผู้ชม ผมจะใช้แผ่นฟอยล์ นะครับปูเพื่อความ สะดวกรวดเร็ว ฉีกชิ้นประมาณ ใกล้เคียงกับเจ้าตัวนี้มันนะครับ ปูลงไป นะครับส่วนที่เหลือก็ออก ครับหลังจากนั้นเราจะเอาเม็ดถั่วหรือว่าข้าวสารหรือว่า เราจะเรียกเป็นภาษาเบเกอรี่เนี่ยเขาจะเรียกว่าเกี่ยวกับการอบก็คือ baked bean เราจะใส่ baked bean นะครับหรือตัวน้ำหนักลงไปเพื่อกดเจ้า Tart เวลาอบเนี่ยไม่ให้มันฟูเพราะเจ้า Tart นี้มันฟูมากนะครับเราต้องกดน้ำหนักกดมันไว้เวลาเราเข้าอบมันจะได้เป็นรูปร่างอย่างที่เราต้องการนะครับ ผม ใส่ให้คุณผู้ชมดูเลยจะได้เห็นชัดๆทีนี้ของผมเนี่ยผมมีก้อน หินเซรามิกอยู่นะครับมันก็อันนี้เผอิญมีอยู่เราก็ใช้ครับผมก็ ใช้ลงไปเลยให้มันหนักๆถ่วงไว้ อย่างนี้คุณผู้ชม ไม่ต้องงงนะคุณผู้ชมไม่มีที่บ้านผมแนะนำให้ใช้ข้าวสารนะครับเราไม่ได้ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะเราใช้ได้เรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีเจ้า baked bean อย่างเงี้ยก็ใช้อย่างเงี้ยก็ได้เนี่ยมันก็จะถ่วงไว้ไม่ให้ทาร์ตมันฟูขึ้นมานะครับโอเค เดี๋ยวผมจะทำต่อให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมนี่คือหน้าตาของที่ผมเตรียมเสร็จแล้วกำลังจะเข้าอบนะครับอย่าลืมจิ้มก้นมันนะครับแล้วก็ถ่วงเอาไว้ด้วย baking bean นะครับผมโอเคผมจะเข้าอบที่190 องศานะครับ ประมาณ12 นาทีโดยประมาณนะครับเราเพิ่มประมาณ10 นาทีแล้วเอาออกมาเช็คดูก็ได้คุณผู้ชม เอาเข้าละ โอเคครับคุณผู้ชมนี่ผมเอาออกมาจากเตาอบแล้วนะครับเอาไอตัว baking bean กับฟอยล์ออกไปแล้วนะครับมันเป็น shell อ่อนๆให้เราลง filling ทาร์ตไข่ของเราลงไปแล้วคุณผู้ชม มันเป็นแบบ homemade นะคุณผู้ชมหน้าตามันอาจจะดูแบบ <laughs> ดูดีดูดีไม่รู้จะพูดยังไงดี <laughs> นะครับสไตล์ homemade คุณผู้ชมอย่าคิดมาก นะครับลง filling ไป ไม่ต้องลงเยอะนะครับเพราะว่าตัว puff pastry เราอ่ะ มันปูดขึ้นมา ดังนั้นถ้าลงเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะฟอดเกินฮะ มันเหลือพื้นที่น้อยเราก็ใส่น้อยตามสภาพ โอเค ประมาณ2ช้อนโต๊ะ โอเคผมจะเอาเข้าอบละนะครับอบประมาณ10 นาทีแล้วเดี๋ยวเราดูกันที่ 190-200 องศาครับ โอเคครับคุณผู้ชมได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราเอา Tart เราออกมาดูกันเลยดีกว่านะครับน่าจะพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ โอเค ว้าวหน้าตาดูดีครับคุณผู้ชมดีที่ได้ดูนะครับ มันเป็น homemade นะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมเพราะว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูเราอยู่เนี่ยมีทั้งที่ทำทานเองที่บ้านแล้วอยากเอามาประกอบเป็นธุรกิจเล็กๆนะครับผมก็จะบอกว่ามันเป็นสไตล์ homemade ดังนั้นเวลาเราทำเนี่ย หน้าตาเราอาจจะคุมให้มันเหมือนกันหมดไม่ได้ซะทีเดียวแต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมถ้าทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็จะเจอเทคนิคของตัวเองนะครับนี่คือหน้าตาที่ออกมาคุณผู้ชมเนี่ยผมจะเลือกสวยๆสัก3ชิ้น ออกมาเสิร์ฟนะครับ โอเคผมได้แล้ว1ชิ้น อันไหนอีกอะสวยๆหน่อย นี่2ชิ้นนะฮะเห็นไหม homemade คุณผู้ชม <laughs> อันหนึ่ง อันไหนดีคุณผู้ชมผมเลือกอันนี้นะ ใส่3ชิ้นสวยๆชิง ผมจะไม่โรยอะไรเพิ่มเติมเลยอร่อยอยู่แล้วพร้อมรับประทานทาร์ตไข่ สูตร homemade